ดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่ละม่วนก็มาหาคำเกี่ยวถึงบ้านเนาะค่ะแม่สิมาเว้าความฝันให้ฟังต่องวดเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ละม่วนก็เว้าความฝันให้ฟังก็เลขก็เข้าตรงๆเนาะค่ะก็คือศูนย์สามงวดนี้แม่บอกว่าฝันอีกแล้วค่ะฝันแปลกฝันเป็นตาขนลุกเนาะค่ะคุณแม่ก็เลยมาเว้าให้ฟังในมื้อนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคุณแม่ฝันว่าจั่งใดเพื่อสิออกอีกเนาะเพราะว่าหลายครั้งที่คุณแม่เว้าก็คือแทบสิบ่พลาดเลยเลขเข้าตลอดเนาะ งวดเมื่อกี้ก็เข้าตรงๆก็คือศูนย์สามคุณแม่ฝันเห็นผีพ่อค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะงวดหนึ่งเมษาหกห้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
จ้าคุณแม่ฝันแล้วบ่คะ
จ้าฝันแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
จ้า
แม่ฝันว่าจังใดคะ
ฝันว่าหลวงตาที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้องกันเอง ว่าตัดขาหมดแล้วเป็นโรคเบาหวาน
อืม
ทีนี้ก็มาถึงบ้าน ถึงบ้านเขาก็ โอ้หลานหลานว่าโอ้หลวงตาในว่าตัดขาออก กูไม่ได้ตัดขาออกเขาว่างี้
อ๋อใน
กูเดินได้หมดไม่ได้ตัดอย่างนี้เขาว่า
อ๋อในฝัน
ทีนี้ก็มองไปก็เออหลวงตายังไม่ได้ตัดขาเลย
มีขา
มีขาตั้งสองข้าง
อ๋อเข้ามาที่ไหนคะแม่
ที่บ้าน
อ๋อ
บ้านนี่แหละ
อ๋อ
ที่บ้านยายนั่นแหละ บ้านคุณแม่แล้วก็เขาว่า กูมาบ้านมึงเขาว่างี้พระเป็นพระนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เขากูกับบ้านมึง กูมาดูมึงเขาว่างี้ มาดูหลานหลาน
ค่ะ อ๋อมาเยี่ยมมาหาหลาน
จ้าแต่ก่อนก็หลานหลานไปบวชอยู่นู่น
อ๋อ
ตั้งสามคนอยู่สุรินทร์
แต่ว่าเป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน
อ๋อ
นี่ก็มาเขาก็ยืนในบ้านนั่นแหละ ทีนี้ก็พากันนั่งพูดกับหลวงตา
ค่ะ
พูดพูดไปพูดมาก็ว่า เออ กูเห็นแล้ว กูมา กูยังไม่ได้ตัดขาหรอกเขาบอก
ค่ะ
ทีนี้ก็ตอบ เออหลวงตายังไม่ได้ตัดขาเลยนึกว่า กลัวหลวงตาว่า เออ ไม่สบายมาก กลัวหลวงตา
จะป่วย
จะ จะป่วยมากอย่างนี้เออ
อ๋อก็คือเพราะว่าแม่ฝันเห็นแก
จ้า
อ๋อ
แต่ไม่เคยมาเลยตั้งแต่เอาหลานมาทุกสามคนอย่างนี้
อ๋อแต่ฝันว่าเขามาที่บ้าน
จ้า
อ๋อ
แล้วก็คิดว่าฝันอย่างนี้จะตีเลขให้
อ๋อแม่อ๋อแม่ถ้าฝันแบบนี้แม่ตีเป็นเลขอันไหนได้บ้างคะ
เก้าห้า
อ๋อ
สามหกแบบว่าพระ
อ๋อสามเห็นฝันเห็นพระแม่ตีเป็นสามหก
จ้า
ค่ะแล้วก็
ทีนี้ก็หนึ่งหก
หนึ่งหกอืม
หนึ่งหกหนึ่งหกก็แบบว่าพระ
อ๋อ
เอาชื่อหลวงตาด้วย
อ๋อ
หนึ่งหกหลวงตาก็หลวงตาตันเป็นชื่อตันตันกันนั้นหนึ่งนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อตันก็ชื่อเป็นหนึ่งพระก็หก
จ้า หก
แม่ก็ตีเป็นหนึ่งหก
จ้า
สามหกเก้าห้า
เก้าห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะแล้วพระนี่อายุเท่าใดคะแม่พระที่แม่ฝันถึง
พระอายุ ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
กับห้าสิบแปดนั่นแหละ
อ๋อห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
จ้า
มาหาคุณแม่กับหลานๆที่บ้าน
จ้า
ค่ะ แล้วบ้านเลขที่แม่ล่ะคะ
สามสี่
สามสี่บ้านเลขที่สามสิบสี่ก็คือจังสี่ค่ะท่านผู้ชมพระที่คุณแม่หมายถึงที่ว่าเป็นญาติกันที่ว่าเคยเอาหลานไปบวชอยู่นำนะคะหลวงตารูปนี้นี่ ในชีวิตจริงในความเป็นจริงก็คือหลวงตานี่ย่างบ่ได้เนาะค่ะ
จ้า
ตัดขาทิ้งทั้งสองข้างแล้ว แต่ที่คุณแม่ฝันเห็นแกมาเข้าฝันเมื่อคืนก็คือ แกย่างได้มีขามาหาฮอดบ้าน
ยังยังยังมีขา
ยังมีขาในความฝัน
สองเจ็ด
ค่ะมันก็แปลกเนาะแม่เนาะ
จ้าขาอยู่ทั้งสองข้างแล้วก็
อ๋อ
ขาก็เจ็ด
อ๋อก็คือสองเจ็ด
จ้าเท่านี้แหละ
คุณแม่ก็ตีเลขฝันมาให้แล้วก็บอกอายุหลวงตานำก็คือหลวงตาอายุห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเลขความฝันนี่คุณแม่ตีก็คือห้าเก้าสามหกหนึ่งหกแล้วก็สองเจ็ด
สามสี่ลิที่บ้านที่นี่
ใช่เลขที่บ้านก็คือสามสี่มันก็แปลกเนาะแม่เนาะในชีวิตจริงย่างบ่ได้แต่ฝันว่าย่างได้เสยเนาะ
จ้า จ้า
แล้วสิมาให้โชคให้ลาภแม่บ่
นั่นละตลอดนั่นละ
อ๋อ
ฝันเห็นบ่เคยมาเลยตั้งแต่เอาหลานไปบวช
บ่เคยมา
จ้ะ
ก็มาในความฝัน
หกปีเจ็ดปีแล้วจ้ะ
แล้วก็ย่างได้นำ
ย่างได้
อืมแม่เฮาฝันจั่งซี้หรือว่าแกสิเจ็บสิป่วยบ่หรือจั่งใด
ป่วยกับป่วยตลอดเลยล่ะตั้งแต่ตัดขาออก
อ๋อตั้งแต่
เดินบ่ได้เลย
อ๋อ
หลวงตานั่นก็เป็นพระอยู่ในวัดตลอด
อ๋อไป
สามสี่สิบปีแล้ว
ไปไสบ่ได้
จ้ะ
ค่ะวันนี้แม่ฝันเกี่ยวก็อาจสิเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะก็เลขคุณแม่ก็คือตีมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอายุแล้วก็มีบ้านเลขที่ของคุณแม่พร้อมเนาะค่ะก็เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าเนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดตีเลขอื่นๆที่ต่างจากคุณแม่ก็คือคอมเมนต์มาบอกได้เนาะค่ะแต่ส่วนมากคุณแม่ตีความฝันนี่คุณแม่ตีเองนี่บ่พลาดเลยค่ะถ้าเท่าที่คำเกี่ยวสังเกตเบิ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วฝันเห็นผีพ่อแม่ตีศูนย์สาม
จ้า
ศูนย์ห้า ศูนย์แปดก็คือออกมาศูนย์สามอีดีเนาะค่ะตรงๆเลยแบบบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะงวดก่อนนู้นที่แม่ฝันเห็นผีพระเนาะมันก็ออกสามหกค่ะก็คือความฝันของคุณแม่นี่ก็คือ
สามหกศูนย์หก
จ้ะก็แม่นอีหลีเนาะค่ะงวดนี้ก็ฝันเห็นพระอีกคือเก่าค่ะเป็นพระที่รู้จักกันแล้วก็มาหาฮอดเฮียน
พระยังไม่ตาย
ค่ะยังบ่ตายเนาะค่ะอันนี้ก็คือพระนั่นแหละแต่ว่ามันแปลกมันขนลุกตรงที่ว่าย่างบ่ได้แต่ฝันว่าย่างมาหามันก็แปลกเนาะแม่เนาะเพราะว่าหลวงตาอาจสิมาให้โชคคุณแม่เนาะค่ะงวดที่แล้วคุณแม่ได้ซื้อบ่คะศูนย์สาม
ซื้อ
ซื้อ
นู่นซื้อที่บ้านตั้งแต่เช้าหกโมง
โอ้ยถูกเลขเนาะดีใจนำค่ะคุณแม่ฝันเองถูกเองเนาะค่ะ
ได้สิบห้าบาท
ค่ะบ้านนอกเฮานี่สิบบาทก็หลายแล้วค่ะแม่ค่ะพอได้ซื้อขนมให้หลานเนาะค่ะค่ะก็ดีเนาะฝันเองซื้อเองแม่นเองออกเองค่ะ
บ่เคยซื้อหรอกวันนั้นเอง
ค่ะ วันนั้นฝันก็เลยซื้อค่ะนี่ถ้าดีนะแม่ซื้อเองถ้าแม่ให้ลูกซื้ออีกเขาสิบ่ซื้อให้แม่คือเก่าเด้นี่ ค่ะ
ไปตั้งแต่เช้าหกโมงสักก่อนนั่นแหละ
ค่ะ ถ้าแม่ซื้อเองก็ดีเนาะก็หลังแม่ซื้อฝันเองแม่ต้องไปซื้อเนาะฝากลูกซื้อเขาก็บ่ซื้อให้
มันบ่มีทางซื้อ
ค่ะ
เลยไปสนใจ
ค่ะ แล้วอันนี้คุณแม่สิไปไสคะนี่
จะไปขอบมดแดง
อ๋อ จะไปขอมดแดงก็คือ
ไม่มีอะไรซื้อให้หลานกิน
คุณแม่ก็คือเรามีอาชีพก็คือเราแย่ไข่มดแดงเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปขายค่ะ
คุยปลาคุยโคลนไปในป่าชาป่าชังไม่กลัวไปสมือ
อ๋อ แม่ไปในปราสาทไปหยังพ้อเลขก็ยืมมาเว้าเด้อค่ะเผื่อไปพ้อเลขอยู่หม้องใดเนาะค่ะหม้องใดเป็นตาไปขอเลขนะมาบอกหนูแหน่
บ่ย่านมันก็บ่บ่อีหยังดอกตอนกลางคืนก็ฝันเอ้า
ค่ะเผื่อเราไปเจออิหยังเขาก็มาเข้าฝันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ คุณแม่นี่ฝันแม่นพอสมควรเนาะค่ะ นี่ก็คือฝันแรกของคุณแม่ ถ้าเกิดว่าจากมื้อนี้ไปฮอดวันที่หนึ่งเมษาหกห้าเนาะค่ะ คุณแม่ฝันเลขตัวใดดีๆเด็ดๆอีกก็อย่าลืมมาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีกเนาะค่ะ
จ้า
เพื่อสิมีความฝันโค้งสุดท้าย ขนาดงวดที่ผ่านมาก็คือแม่ฝันคืนสุดท้ายเนาะค่ะ ฝันคืนวันที่สิบห้าคำแก้วเอาลงในช่องเขยอีสานใต้ก็คือวันที่สิบหกตอนเช้า
จ้า อันนี้ก็แม่มักคือกัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าหกตอนนี้แม่ฮักคือกันแม่ชอบ
อ๋อ อ๋อ เลขที่แม่ชอบในใจตอนนี้ก็คือห้าหก
ดัง สามหกนั่นแหละตัวเด่น
ห้าหกกับสามหกก็ไปตรงความฝันพอดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ฝันห้าเก้านี่ ที่แม่ตีฝันห้าเก้ากับห้าหกมันก็คล้ายๆกันเนาะตีลังกาลง
จ้า
แม่ชอบห้าเก้ากับว่าแม่ชอบห้าหกกับสามหกค่ะ
ห้าเก้า
ค่ะห้าเก้าก็คือเลขความฝันอยู่แล้วเนาะแม่เนาะค่ะ เลขความฝันของคุณแม่คำเกียวสิทวนให้เบิ่งเนาะค่ะฝันว่าเห็นหลวงตามาหาฮอดบ้านเนาะค่ะ แม่ตีฝันก็คือห้าเก้าสามหกหนึ่งหกแล้วก็สองเจ็ดอายุหลวงตาก็คือห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้าบ้านเลขที่คุณแม่ก็คือบ้านเลขที่สามสี่เนาะค่ะก็ตัวเลขความฝันของคุณแม่ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ที่มาแบ่งปันความฝันเนาะค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ ก็ให้ลาบรวย
ค่ะ ขอให้ถือเลขเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ ถ้าผู้ใดซื้อนำก็ขอให้ถือเนาะค่ะ ขอให้ออกตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะค่ะ
ก็ให้โชคดี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะหมานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ